นี่นะครับแม่ไก่แจ้มาฟักลูก ฟักลูกบนดินสไตล์แบบไก่ป่า จริงๆตัวแม่เนี่ยเป็นลูก พันธุ์ผสมระหว่างไก่บ้านกับไก่ป่า มันก็ติดนิสัยชอบฟัก เนี่ยฟักข้างถนน เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเป็นป่า ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยไก่ป่าเยอะมาก นี่เขาก็ <laughs> ไปไปไป ฟักเสร็จ ได้ยินเสียงอยู่เมื่อคืน เมื่อนั้นแมวเอาไปกินหมด อ่ะไป อ่ะ อ่ะ ไปเลย อืม ลูกนี่น่าจะห้าตัวหกตัว อืมนะ อืม เนี่ยป่าแท้ๆอยู่แบบนี้เลย โอ้ ไม่ใช่แล้ว น่าจะเจ็ดแปดตัว แม่ก็จะหวงมากนะครับตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวไปหาอาหารมาให้กินก่อน